ครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกันคือเก่าครับกับผมว่าหน่อยเพชรผู้พานเนาะกับสองอาหารการกินของเราครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ มีเมนูมาแนะนำนะครับผมมาแนะนำให้เฮ็ดกินเมนูง่ายๆครับผม <coughs> ง่ายๆแซ่บๆครับ เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งวัตถุดิบเนาะพี่น้อง ครับ นี่แหละครับ คั่วคั่วตับคั่วตับหมูครับ ตับมัน มันก็ต่อตับนะครับ มันจะมีเป็น เป็นคือจังเอ็นคือจังหยังเป็นแผงเป็นนี่อยู่นี่ครับ เป็นมีตับมีเนื้อพร้อมละของนี้มัน มันบ่มันบ่มีไขมันเลยมันนี่ครับหัวสำหรับเอามาต้มครับต้มจิ้มแจ่วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิไม่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแต่ที่ ต้มเปื่อยๆแล้วก็จิ้มแจ่วกินแล้วครับผมพี่น้อง ครับ นี่เนาะครับวัตถุดิบก็มีนี่ครับขัวตับครับผม ต่อไปก็ สิมีนี่ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับแนวตัดข้าวครับหลักๆครับผม แต่จะมีต้นหอมเนาะต้นหอมนี่ไว้เฮ็ดน้ำจิ้มครับเฮ็ดแจ่ว แจ่วพริกป่นบ้านเฮาครับ แล้วก็จะมีเกลือครับเกลือใส่ต้มเนาะใส่ต้มมัน มีรสชาตินัวหน่อยก็มีพริกป่นนำครับ มีมะนาวครับผมพี่น้อง มีมีไอสู้เนาะมีสู้ใส่ทั้งพริกป่นใส่ทั้งเงินแก้วใส่ทั้งต้มแหละครับผม แต่สุดท้ายก็เป็นน้ำปลาครับผม ครับวัตถุดิบก็มีส่ำนี้ครับง่ายๆครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ผม นี่ครับ ครับพี่น้องตอนนี้ผมเอาน้ำ เปิดแก๊สไว้แล้วข้างน้ำหม้อข้างน้ำใส่น้ำข้างเตาเปิดแก๊สเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาใส่เลยเนาะครับ นี่ครับ ใส่พร้อมกันเลยครับผม ใส่เลยรอแล้วก็ตั้งรอน้ำร้อนอย่างเดียวครับ รอน้ำร้อนเดี๋ยวเอาเกลือเกลือมาใส่ตอนนี้เลยก็เลยครับ เกลือครับผงชูรสเนาะ ครับนี่เกลือ ใส่เลย ตอนนี้ นี่ครับเอาความนัวเอาความเข้มเข้าในตอน ขัวตับ ครับมันเข้มจังหน่อยมันมีรสชาติกะไว้กินเล่นกัน ไม่มีรสชาตินะครับ ครับผม เดี๋ยวรอให้มันร้อนน้ำเดือดก่อนเราจังกลับมาเอาขั้วตับใส่เลยครับพี่น้อง พอน้ำเดือดได้ที่แล้วครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็เอาขั้วตับใส่เลยครับผม ใส่หมดนี้เลยครับ ครับ เรียบร้อยมานี่ปิดฝาหม้อรอมันเดือดอย่างเดียวครับพี่น้อง ครับผมบ่ต้องคิดหยังหลายครับเมนูนี้ง่ายๆครับผม ครับ ครับพี่น้อง ระหว่างที่เฮาเฮารอให้ ต้มขั้วตับมันเปื่อยเนาะเอาเห็ดแจ่วจิ้มครับผม นี่ครับ ถ้วยต้นหอม ต้นหอมกับ นี่ครับ หอยหอมป้อมที่หั่นไว้ตอนแรกนะครับ เอากะ เอาพริกป่นลงใส่ถ้วยนี้เลยครับคนพร้อมกันเลย แต่มาครับพริกป่นเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายครับ ผมแบบมาเผ็ดหลายเดี๋ยวเฮ็ดได้หลายนะ ครับ ต่อไปก็ผงชูรสครับผม มีสู้ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่เครื่อง ไป ฟังไปทั้งไปหน่อยๆ เครื่องซ้อนไปทั้งไปไปละ ครับแล้วก็ต่อไปกับผักเน่าครับผม นาว ครับ ก็น้ำปลาครับผม น้ำปลาเฮ็ดให้มันมันลอยไปแล้วครับ ใส่ให้พริกป่นลอย ครับ คนเบิ่ง ครับ เดี๋ยวพริกป่นหน่อยเพิ่มพริกป่นอีกหน่อยครับ ให้มัน รสชาติให้มันออกเปรี้ยวน้ำนะครับเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็นัว เค็มนัวครับ วัตถุดิบชิ้นสุดท้ายมันจะดิบเขาเขาใส่น้ำซุปน้ำซุปต้มหมูเมื่อกี้ครับ นะครับ น้ำซุปตักมาที่เขาต้มอยู่แหละครับ เอามาใส่เพื่อบ่ให้มันเค็ม จี๊ดแล้วก็เปรี้ยวจี๊ดไปครับ มันก็จะเพิ่ม ปริมาณน้ำซุปความน้ำแจ่วน้ำพริกความนะครับ นี่แหละครับบัดนี้ โอ้เผ็ดจี๊ดเลยพี่น้อง ใส่บักนาวอีก บักนาวบ่ค่อยเปรี้ยวปานใด ได้ที่แล้วครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็รอแต่ ต้มขั่วหมูเปื่อย ครับผมพี่น้อง สำหรับเมนูลวกขั่วตับ จิ้มแจ่วกะ เรียบร้อยแล้วครับผม มันลวกดิต้มต้มครับต้ม ต้มเห็นเปื่อยเห็นมันยำได้หมดแล้วครับผม นะครับ หน้าตาสีสันมีของแถมของครับพี่น้อง นี่ครับได้น้ำซุปความ <laughs> น้ำซุปสดครับผม เอาครับ เป็นขั้นตอนสำคัญแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเนาะครับผม นี่ครับ นะเบิ่งนะครับ นี่ครับโอ้ยเนี่ยครับที่เข้าไปเห็ด ไปตุนไปย่างกัน นะครับเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยครับแซ่บ ของแซ่บมันเนาะครับเอา โอ้ ที่กับเผ็ดจี๊ดเต็มที่แล้วครับผม เอา กินให้เบิ่งครับ นี่ครับผม เนาะ อืม เริ่มพอดีครับพี่น้อง อืม เปื่อยที่แล้ว แซ่บอืมเอาไปหน่อย นั่นสี่ครับแซ่บครับ น้ำซุปรองคอ อืม นะครับ ครับ เดี๋ยวกินมังเอ็นมันมันมันกรึบกรึบนี่ครับ มันกรึบกรึบกรึบมันเปื่อยแล้ว อืมอืม จิ้มบ่เข้าพี่น้องขออนุญาตใส่มือครับผม นี่ครับ ต้อง จิ้มแล้วหลุด นะครับ อืม กำลังพอดีพี่น้องครับ อืมแซ่บครับ ทำไงครับผม ไว้ไปกับข้าวกับแกมแซ่บเมื่อครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ เสร็จแล้วพี่น้อง ครับสำหรับผู้ใดเขามาเบิ่งเขา เห็นแล้วก็ ถูกใจก็กดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมครับ ผมน้อยหน่อยเป็นผู้ผ่านกัน บ่มีหยังติดตอบแทนครับ มีแต่นี่แหละครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ครับ ได้กดไลค์กดแชร์กันก็ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผม ครับขอฝาก ขอฝากเนื้อฝากตัวเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวผมขอ ไปไปกินข้าวครับผม กินกับข้าวให้มันอิ่มนะครับผม นี่ก็มื้อนี้ก็ลาจากแค่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม